พี่
ครับ
มาเป็นหัวเลย
แม่
มันไม่เปลี่ยน
แชร์ผิดแชร์ไปกลุ่ม
เปลี่ยน
อาร์ โอ วี เฉยเลย
ลบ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 สองรอบพี่
โดนแบนแน่กู
สองรอบนะ สองรอบนะ
เรียบร้อยสองรอบแล้วเหรอ
ใช่รอบแรกห้อง
สองรอบแล้วพี่
ห้องประกาศ
มีเซลคุณมีเซลเข้ามาเร็วคุณมีเซลเข้ามาเร็วคุณมีเซลเข้ามาเร็ว
พี่ผิดไปแล้ว พี่ผิดไปแล้ว
ไอ้คุณมีเซลปิดใหม่เมื่อกี้โอ้โหเสียดายว่ะ
ขอโทษน้องๆแอดมินด้วยนะครับ ปิดไมค์กันด้วยนะครับ
มีศพไหมมีศพไหมกดเนี่ย
ไม่มีกดรี cooldown ไง
พี่เดย์ผมบอกนะการรี cooldown เนี่ยมันไม่ใช่ตอนนี้เนาะพี่เดย์มันตั้งแต่ต้นเกมมันนั่งจริง
ก็ไม่ทันไงเมื่อกี้เขากด reactor อยู่
มันจะเป็นต้นเกมใช่มันควรจะเป็นตอนต้นเกม
แน่
มันเกี่ยวเนี่ย อย่าร้อนตัวสิ
เสียงอะไรนี่
skip ไป skip ไปไม่ไม่มีใครตายครับผม
โอเคขออนุญาต skip นะครับ
อย่าทำอย่างนั้นเลยไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
ทุกคนรู้ดีผมจะโหวตใครทุกคนรู้ดีผมจะโหวตใคร
เดี๋ยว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 
ทุกคนรู้ดี
ไม่นะ
ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอถามทุกคนหน่อย
ทุก
คนดูดมาใช่ไหมครับ
ดูดอะไรครับ
ไม่รู้ดิเข้ามาปุ๊บเจอหัวเราะทั้งแถบเลย
ห้องมีสิบสองคนแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนคุณคุณโกโนคุณโกโนคุณทีจีทำไมไม่กดล่ะครับ
เฮ้ยเขาจะเนี่ยเนี่ยคู่กัน
ผมเองพี่สีเขียวผมเองสีเขียวผมเองผมเอง
คู่กัน
เอาจริงมัน
ลืมเปิดไมค์
ลืมเปิดไมค์เหมือนพี่เมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้พี่คุยคนเดียวให้คนดูฟังตั้งเยอะ
เขียวอ่อนม่วงเขียวอ่อนม่วงทุกคนเขียวอ่อนม่วงเลย
ทุกคนรู้ดีผมจะโหวตใครทุกคนรู้ดี
พูดไปตั้งเยอะ
รู้ดี ทุกคนรู้ดี
ผมก็จะโหวตคุณนภฮีโหอดเลย
ยากมากนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสีชมพูตาย เดี๋ยว เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวฮะ
ครับผมครับผมว่าไงครับ
อ่าทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างครับผม ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
เอาไปจะถามใครก่อนครับ
เรา
เกิดการแย่ง
ถามพี่ตุลก่อนครับถามถามพี่ตุลก่อนครับถาม
สีน้ำเงิน
เออถามถามพี่โอเคไล่จากสีขาวไปเนาะ
ใช่ครับ
พี่เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันแล้วก็เอาไปใส่น้ำมันแล้วเมื่อกี้กำลังจะวิ่งไปที่ห้องไฟก็มีการกด ขึ้นครับแต่ตั้งแต่ต้นมาคือพี่อยู่ตรง อ่าวิ่งไปทางขวาก่อนไปหยอดยาหยอดยาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ทำต่อเพราะว่ารอมันนานก็เลยวิ่งมาเติมน้ำมัน แล้วก็วิ่งไปห้องไฟคืออยู่แค่โซนบนครับอย่างเดียว
โอเคครับอ่าสีเขียวอยู่ไหนครับ สีเขียว
ฮะ
ยายาเฉยใส
นั่นเด
สีเขียวผมว่าผมอยู่ห้องห้องล่างล่างล่างซ้ายอ่ะ
ล่างซ้าย
ผมเห็นผมเห็นดับเบิลทีกำลังหมุนวาล์วอยู่ป่ะ
โอเค
อ๋อ
ใช่ไหมหมุนวาล์วอยู่ใช่ไหม
โอเค
เอ้าคนนี้เราสามารถทุบให้เราได้เข้าไปแล้วอ่ะ
อ๋อเขาเขาเขาหลุดเขาไม่ได้ตายครับเราเขาพูดได้อยู่ฮะ
ฆาตกรชั่วหลุดไปแล้วฆาตกรชั่ว
เดี๋ยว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 อะไร ผมว่าผมฆาตกรชั่วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวเวลาจะหมดนะโอเค สีดำอยู่ไหนสีดำ
เขา อุตส่าห์อยู่กับผมอ่ะ
สีดำสีดำอยู่ไหนฮะ
สีดำหมุนวาล์วอยู่ตรงล่าสุดเลยนะ อยู่ตรง
อ่า
โอ ทู แหละหมุนวาล์วสองวาล์วแล้วก็กำลังเติมไอ้เนี่ยออกซิเจนอ่ะเป็นเป็นไอ้เนี่ยกรอก โอ ทู อ่ะก่อนหน้านี้ก็
สีสีสีม่วงอยู่ไหนครับสีม่วงอยู่ไหนฮะ
เออผมต่อสายไฟที่ห้องไฟครับผม
ก่อนหน้านี้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ผมผมทำ quest ตรง โอ ทู อยู่สอง quest ก็คือ quest ทิ้งขยะแล้วก็ quest ดาวน์โหลดไฟ
เป็นความจริงครับเพราะเพราะผมเดินผ่านเขา
โอเคอ่ะอ่าคุณเมโลดี้อยู่ไหนครับเมโลดี้
ใช่
เมโลดี้เมื่อกี้บอก
พิมพ์ไม่ได้
นะครับเขาไม่มีไมค์นะเขาบอกว่าสีฟ้าอยู่ขวาทำ quest ลากสายไฟอยู่นะ แล้วก็บอกว่าสีชมพูแย่แย่สีเรา <laughs> แย่งใช่ไหม
และสีชมพูแย่สีเรา
มันแล้วแต่มันแล้วแต่ว่าใครได้เลือกก่อนนะครับพี่บางทีพี่ก็ไม่อยากให้จองสีกันนะ
อ่า
เพราะว่าคนที่ใช้สีกันอาจจะทะเลาะกันก็ได้
โอเคอ่ะสีเหลืองไหนฮะสีเหลือง
เราอยู่กับคุณเบซิลแต่ว่าคุณเบซิลเขาหลุดไปแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ขวาใช่
อ่ะอยู่
เราอยู่ฝั่งขวา
อยู่ตรงไหน ตอนตอนก่อนที่
ขวาบน
ก่อนก่อนหน้านี้อ่ะก่อนที่ผมจะกดเนี่ย สีเหลืองอยู่ไหน
เราอยู่ตรงห้องไฟรวมปิดประตูต่อหน้าเลย
อ่าโอเค แล้วอยู่กับสีสีน้ำเงินไหมก่อนคนแรกก่อน
ไม่ ไม่ได้อยู่กับสี
คนไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ตอนแรกไม่ได้อยู่กับผม ใช่
โอเค สีส้มอยู่ไหนครับ ใครคือสีส้มเอ่ย
เดี๋ยวนะ
คอมมูเหรอ
อยู่คอมมู
คอมมูเหรอเอ่อสีน้ำเงิน
แล้วศพอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้ เออเดี๋ยวก่อนนะ สีน้ำเงินก่อนที่สีน้ำเงินเดินมาที่ห้องชีพจรเนี่ย สีน้ำเงิน เห็นสีอะไรเดินตามตูดมาไหม
สีแดง
ใช่เหรอ
แต่ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่สีแดง
ไม่ใช่ผมสิผมอยู่ห้องห้องห้องชีพจรอยู่แล้วนี่
เออใช่
เออ
เห็นนายอยู่ที่ห้องชีพจรอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่เห็นนะว่าใครตามมา
เออฮะ
แต่
แต่แต่ผมเห็นนะว่าใครอ่ะ
เขาอาจจะพยายาม double kill สีแดงด้วยแต่ว่าไม่ทันหรือเปล่า
คือเปล่าครับเหมือนเหมือนเขาคือเขาน่าจะเดินมา ฟังนะ
คุณได้นับแล้วคุณเดชได้นับ ครูทะครูดาวครูดาว
เออ
ศพหรือเปล่า
เปล่าครับไม่ได้นับเพราะว่าผมผมผมทำเคสรูปดับใช่ไหมแล้วก็ผมก็ไปดูไงแล้วทีนี้ไปนะเจอเขาตายไปแล้วไง
พี่เดชผมขอถามได้บ้างพี่พี่เดชจบยัง
อะ
ผมถามจะเป็นสีเหลืองนะ
นี่นี่ผมถามคุณอยากถามคุณเบเซลอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือคุณเบเซลครับที่เมื่อกี้คุณพูดถึงครูดาวเนี่ยผมอยากถามว่าครูดาวเขาสอนโรงเรียนไหนครับ
พี่ skip พี่บอกเลย
skip แล้ว skip แล้ว
เฮ้ยพี่ตูนไม่ตายได้ไงปกติพี่ตูนจะตายนี่
ยังไม่ตาย
ปล่อยพี่ไว้บ้าง
พี่ตูนเป็นฆาตกรหรือเปล่ามันยังไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตาย
ไอ้ผมว่า
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้พี่ตาย โอเคปิดไฟด้วยนะครับ
เนี่ยดูแก๊งเมื่อกี้เนี่ยมีคนตายวะ เฮ้ยเหมือน เหมือนจะเจอศพใน รู้สึกเหมือนจะ เหมือนจะเห็นขาคนนะเมื่อกี้อะ เดี๋ยวขอดูเขตหน่อย อ่าโอเค เห็นทันตาจะสารภาพไหมเอ่ย
สีเลยครับ
อ่าคุณจะจะสารภาพก่อนครับก่อนที่ผมจะบอกคุณนะ
เอางี้ทุกคนก่อนที่ผมจะโดนใส่นัวนะแดงกับเหลืองยืนคู่กันอยู่บนศพครับผม
เดี๋ยวก่อน
ทุกคนอย่าพึ่ง
เดี๋ยวก่อนฟังผมนะ ผมอะไม่ใช่แน่นอนผมไม่ใช่แน่นอน แต่ว่ามันจะบอกว่าสีอะไรคือสีเหลืองครับ
ไม่แต่พี่เดย์ยืนอยู่บนศพเลยเมื่อกี้
มาพี่เดินมาพี่อยู่ทางทางซ้ายอ่ะ
พี่เดย์เหมือนตกใจผมพี่
เดี๋ยว ฟังพี่ดีๆ ฟังพี่ดีๆนะถ้าพี่เป็นอ่ะสีม่วงอ่ะตายตั้งนานแล้วเขาอยู่ห้องแอดมินกับพี่อ่ะเขาตายตั้งนานแล้วเชื่อพี่สิ
แต่ทำไมอยู่ดีๆพี่มายืนอยู่บนศพแล้วมีสีเหลืองกำลังลอกอยู่ข้างพี่สองคน
พี่อ่ะกำลังทำเคสลากสายไฟอยู่แล้วพี่ก็หันมาพบใช่ไหมก็เลยเห็นศพสีเหลืองอ่ะเขาอยู่ตรงนั้น
ฆาตกรยังอยู่สองคนเชื่อผมคุณเบเซลไม่ได้เป็นแน่นอนผมว่า
เออผมขอพูดอะไรหน่อยนะถึงผมจะหลุดออกไปแล้วแต่ผมขอพูดเลย
เฮ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้วมันจบแล้ว
อ้าว เฮ้ยทำไมเป็นกันล่ะ
เมื่อวานคุณ
คุณเบนเซลเดี๋ยวหมายถึงหมายถึงถ้าเกิดมันมันมันผ่าน wave ไปแล้วก็คือคุณเบนเซลพูดไม่ได้
อย่างเมื่อวานเนี้ยคุณเบนเซลเขาก็หลุดเหมือนกันนะแล้วเขาก็รอบสองเขาก็มามา spoil อย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่โอเคแต่ว่าคือตอนเนี้ย คือผมขอให้การก่อนว่า
จะพูดเหมือนเมื่อวานเนี่ย
ผมเข้าใจแล้วครับ
ทุกคนก่อนทุกคนจะใส่นัวใครนะคือเมื่อกี้ภาพที่ผมเห็นก็คือพี่เดย์กับสีเหลืองอะแดงกับเหลืองอะยืนคู่กันเลยอยู่บนศพอะแล้วผมเข้ามาปุ๊บแล้วผมจะกด report มันเหมือนแบบพี่เดย์ลอกกับสีเหลืองลอกทั้งคู่แล้วมาย้อนกลับมากด report อะนึกออกปะ
ฟังนะอ่ะเดี๋ยวคิดไม่เป็นไรจะโหวตพี่ก็โหวต
ไม่ใช่พี่พี่ก็แก้ตัวอะไรก็พี่ก็พูดมาเลย
พี่ไม่แก้แล้ว
เอาแต่ผมว่าสีเหลือง
แก้ไม่ขึ้นอ่ะเพราะว่าพี่เป็นคนกดพี่จะพูดยังพี่ยังไม่ได้พูดเลย
เอาพี่เดย์มันร้อยร้อยกว่าวิเนี่ยพี่พี่พูดเลย
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วยังไงพี่ก็พูดไม่ออก
เอาดูดิดูดิพี่เดย์ทำไมเล่นอย่างเงี้ยวันนี้แปลกๆวะ
ก็ใช่ไงเพราะว่าพี่เป็นคนกดใช่ไหมแต่พี่กำลังจะพูดแต่ยังพูดมาแล้วก็คือพี่จะพูดอะไรได้อะถูกป่ะ
ใจเย็นๆนะครับสูดหายใจเข้าลึกๆ
ถูกไหมพี่พี่
เราเราทุกคน
พี่ก็พูดอะไรต่อไม่ได้แล้วไงเข้าใจป่ะ
ใช่เมื่อกี้เนี้ยอย่างที่เราเคยเล่นกันอ่ะแต่ที่เราเคยเล่นกันคือผมมาให้การปุ๊บแล้วพี่เดย์ก็สวนมาเลยว่าเนี่ยเออผมมาโบยสีเหลือง
ก็ใช่ไงแต่แต่แต่ว่าพี่เป็นคนกดใช่ไหมเข้าใจป่ะแต่ว่าพี่กดปุ๊บแต่ว่าพี่ยังไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าเองเองโบยพี่แล้วอ่ะ
ผมตกใจอ่ะเพราะว่า
เออ
เพราะว่าพวกพี่สองคนทับศพกันอยู่สองคนเลยผมตกใจอ่ะ
ก็พี่ก็ก็ก็มองว่าโอเค
เข้าใจ
เองพูดไปหมดแล้วแต่พี่จะพูดอะไรได้อ่ะ
แต่มันร้อยกว่าวิพี่ปกติปกติพี่ไม่งอแงแบบนี้
เอาเอาอย่างนี้อย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกันอ่าพี่ขอให้คุณเดย์ได้แก้ตัวหน่อยครับ
ใช่มันร้อยกว่าวิพี่
ผมผมแก้ไปแล้วพี่ผมผมแก้ไปแล้วผมแก้ไปแล้ว
ขอขออีกทีได้ไหมเพราะว่าพี่อยากฟังคุณเดย์แก้ตัวอีกทีหนึ่งพี่พี่ไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนที่ที่มีชีวิตอยู่นะขออนุญาตทุกคนนะครับให้เดย์พูดอีกทีนึง
ฟังฟังนะคือผมอ่ะเดินมาแล้วก็ มาเนี่ยตอนไฟดับนะเดินมาแล้วก็มาเจอพี่ตูนอยู่ห้องไฟทีนี้ ผมก็เดินสวนกับสีฟ้าสีฟ้าก็เดินไปห้องกล้องผมก็เลยเดินเดิน ไปลากสายไฟอยู่ตรงหน้าห้องกล้อง ทีนี้ผมก็เดินกลับมาเพราะว่า เห็นสีเหลืองเนี่ยเขาเหยียบศพอยู่กับสีสีขาวอยู่ผมก็เลยกดแค่นั้นเอง แต่จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
แต่ผมว่าสีเหลืองก่อนเลยเพราะว่าสีเหลืองลอกมากเลยเมื่อกี้ปุ๊บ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 เลย
ครับ อยากจะบอกว่าก่อนก่อนที่เราจะไปนะ <sighs> ทำไม ทำไมไม่ double kill ทำไมฆาตกรหนึ่งคนหนึ่งถึงไม่ double kill
รู้สึกทะแม่งทะแม่ง
ผมว่าสีที่น่าสงสัยคือคุณก้องแล้วแหละ
お前はもう死んでいる。何？
นั่นไง
ไม่นะพี่เด พี่เดกู
อะไรวะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะ เมื่อกี้เนี้ย ศพเนี้ย ไม่ใช่สีเขียวอ่อนสีเขียว เอ้ยไม่ใช่ดิ สีส้มอ่ะเขาอ่ะดูกล้องอยู่ ผมมาจากสีส้มผมมาจากสีส้มดูกล้องกล้องสีส้มจุ่มอยู่ที่กล้องอยู่ปุ๊บเงี้ย ผมอ่ะเห็นสีเขียวอ่อนเนี่ยอยู่ตรงเสากายข้างล่างห้องเวพอน ส่วนคุณสีฟ้าอยู่ไหนครับสีฟ้า
พูดไหมเขาไม่มีไมค์นี่
ใช่ผมถามเลยที่ถามเลยรอยเดี๋ยวเขาก็ไปตอบเองอ่ะ
อ่าสีฟ้าเขาบอกว่าอยู่ที่ต้นไม้นะครับ
กำลังจะพูดเลย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เขาก็เขาต้องพูดเขาต้องไปพิมพ์ไงผมอะฟังก่อนคุณป๋อคือผมอะต้องถามด้วยเสียงก่อนแล้วเขาจะไปพิมพ์ในพูดคุยทั่วไปกันนึกออกปะเขาไม่มีไมค์สีฟ้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือเมื่อกี้จังหวะน่าจะโบ๊ะบะมากที่ผมอะใส่นัวพี่เดย์อะเพราะว่า พี่เดย์เห็นศพแล้วกดทันทีโดยที่แบบมันมีฆาตกรอีกคนนึงที่ dying message จากฆาตกรคนที่แล้วเขาบอกว่า ทำไมไม่ไม่ไม่ double kill แสดงว่า จะต้อง คิดว่าจะฆ่าพี่เดย์ด้วยแต่ไม่ทันเมื่อกี้นะ ซึ่งตอนเนี้ยคำให้การของผมก็คือ ผมเห็นสีส้มอ่ะ ดูกล้องจุ่มอยู่น่าจะไม่ใช่แล้วแล้วสีเขียวอ่อนเนี่ยกำลังอยู่เสากาย ตอนนี้ทุกคนอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย ส่วนสีฟ้าเขาบอกอยู่ต้นไม้เนี่ยผมน่าสงสัยสีฟ้ามากสุดเพราะไม่เห็นเลยในใน vision ทั้งหมด นี่เมื่อสีม่วงหลุดไปแล้วผมก็ไม่สงสัยสีม่วงแล้ว
ตายตรงไหน ไม่รู้เลย
ตายตรง คุณนึกภาพตามนะ ลงมาจากข้างบน ลงมาจากห้องกล้องอ่ะมันจะเป็นทางยาวๆใช่ไหม ทีเนี้ยมันจะมีตรงทิ้งถังขยะมันจะมีทิ้งถังขยะกับไอ้จอสายไฟข้างๆอ่ะ ตรงนั้นเลย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
คือสีม่วงหลุดไปแล้วเนี่ยคือผมไม่สงสัยแล้วเพราะว่ามันไม่จบเกมไงกลายเป็นว่าสีส้มดูกล้องอยู่
สีม่วงหลุดเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ผมไม่ไม่ผมไม่ได้ยินผมเลยไปไปปิดไมค์แล้วก็เปิดใหม่รอบนึงอะ
ใช่ใช่อันเนี้ยผมอะก็เลยยกว่าอ้าวสีฟ้าโหวตใครครับผมโหวต คือ และคนอื่นอะสีส้มอะดูกล้องตลอดเวลาใช่ไหมที่ผมเห็นอะ
ใช่
และสีเขียวอะอยู่ตรงนั้นทำอะไรครับ ที่ว่า
อยู่ตรงเพิ่ง ใช่ครับ อยู่ตรงนั้นอะ ผมขึ้นผมมาจากทางขวาไง ทางห้องแอดมินอะ
ลากเสากายใช่ไหม
ผมเหลือเหลือใช่เหลือ quest เดียว
เพราะว่าผมเห็นสิเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นศพพี่เดย์อะผมไม่ได้โหวตทันทีนะผมดูรอบๆด้วยเดินดูรอบๆเลยแต่ไม่ได้เข้าไปห้องต้นไม้ห้องเดียว ดูทั้งห้อง หมุนวาล์วดูทั้งข้างนอกก็มีสีเขียวอ่อนกำลังทำเสากายนิ่งๆอยู่และส่วนสีส้มอ่ะจุ่มอยู่หน้ากล้อง ก็มีสีเดียวแหละ
โคตรอำมหิตคุณก้อง
สีดำได้เปล่า
คุณก้องคุณนี่ไม่สุด
ฆาตกรสืบทั้งหมดนี่คือแบบ
ดี
จบเป็นนิ่งเลย
สีฟ้า
ตามใจคุณคิดเลยพี่ตามใจคุณคิดเลย
ตามใจคุณเลยแต่ผมมาสืบให้แล้วถ้าเกิดยังโหวตผมออกนะก็คือเอาจำคำไว้เอาคำที่ผมพูดไป ใช้ในชั้นศาลได้
ถ้าเขาไม่ใช่ขึ้นมา
ก็แพ้ดิ
ก็ไม่รู้สิยังไม่แพ้ฆาตกรเหลือคนเดียว
ก็แพ้ดิ
สงสาร
นั่นไง
เอา
เป็นยังไงล่ะ
ใครอ่ะ
คุณก้อง นั่นไง ฮ่าฮ่า
แล้วพี่เดย์ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะพี่
ก็พี่ก็บอกแล้วว่าพี่อ่ะ ไปอันนั้นเฉย
ๆ มันพี่เหยียบศพเลยผมอุ้ยผมตกใจเลยเฮ้ยโอ้โหตกเหยียบศพ